สวัสดีครับเมื่อคืนนี้ประมาณ1 ทุ่มคุณพิงกี้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวนะครับเท่าที่ทราบคุณพิงกี้เป็นจำเลยที่7ในคดีพรก.กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือเรียกว่าแชร์ลูกโซ่หรือเรียกว่าแชร์ฟอเร็ก เหตุผลที่ศาลให้ประกันตัวนะครับในความเห็นผมนะผมคิดว่าพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดมัดแน่นเหมือนพวกจำเลยต้นๆที่1 2 3อะไรพวกนี้นะครับพวกนั้นน่ะชัดเจนเลยเป็นเจ้าของบริษัทเป็นผู้มีอำนาจ ปรากฏอยู่ในสื่อเส้นทางเงินอะไรครบถ้วน นะส่วนคุณพิงกี้เนี่ยผมคิดว่าพยานหลักฐานก็อาจจะนะ เป็นผู้เกี่ยวข้องแต่ยังไม่ถึงขนาดชัดเจนขนาดนั้นนะครับศาลให้ปล่อยตัวชั่วคราวก็น่าเชื่อว่าไม่น่าจะหลบหนี นะพฤติการต่างๆและแนวทางการต่อสู้คดีต่างๆก็ นะพูดง่ายก็พูดตรงๆยังมีโอกาสในการหลุดคดีส่วนจะหลุดหรือไม่หลุดนั้นก็ขึ้นอยู่กับการสืบพยานของอัยการและก็ของจำเลยในการต่อสู้ และดุลพินิจของศาลต่อไปนะครับได้รับการปล่อยตัวติดคุกมา3 เดือนเสร็จๆเนี่ย ก็ถือว่ารับเวรรับกรรมพอสมควรแล้วเป็นบทเรียนของดาราในการเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาต่างๆต้องดูไว้ว่าคดีแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นคดีที่เป็นภัยเศรษฐกิจร้ายแรงนะดูกันต่อไปนะครับหลังจากได้ประกันตัวแล้วคุณพิงกี้จะ ต่อสู้คดีและจะหลุดหรือไม่อย่างไรก็มีทั้งโอกาสหลุดและไม่หลุดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าเธอเข้าไปเกี่ยวข้องมากน้อยเพียงใดเป็นแค่นักลงทุนได้รับเงินปันผลไม่มีส่วนร่วมในการชักชวนจริงหรือไม่ก็ต้องไปนำสืบกันนะครับนะผิดถูกก็เป็นหน้าที่ของศาลเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ